คุณเคยจินตนาการไหมว่าประเทศเล็กๆที่ไม่มีทางออกทะเลมีกำลังทางทหารจำกัด และมีเศรษฐกิจที่เรียบง่ายจะสามารถทำให้ทั้งภูมิภาคอาเซียนสั่นสะเทือนได้อย่างไร แล้วถ้าผมบอกคุณว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศนั้นไม่ใช่มหาอำนาจจังหวัด แต่คือลาวประเทศเงียบสงบที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะขึ้นพาดหัวข่าวระดับโลก วันนี้เราจะเปิดเผยเรื่องราวที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทางทหารตกตะลึง หน่วยข่าวกรองทั่วโลกต้องเร่งประชุม และผู้นำอาเซียนต้องจัดการประชุมฉุกเฉินเรื่องนี้ไม่ใช่นิยาย แต่มันคือความจริงเรื่องราวของประเทศลาวที่ใช้เงินเพียงหนึ่งล้านดอลลาร์สร้างความลับที่กำลังเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ของสมดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปีคือ สองพันยี่สิบห้า ในขณะที่ประเทศใหญ่อย่างไทยเวียดนามและอินโดนีเซียใช้งบประมาณหลายพันล้านดอลลาร์ไปกับอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัย เครื่องบินล่องหนและระบบเรือรบลาวแทบไม่ปรากฏบนเรดาร์ของใครเลยงบประมาณทางทหารของลาวมีเพียงเศษเสี้ยวของประเทศเพื่อนบ้านสำหรับโลกภายนอกลาวคือประเทศสงบสุขมุ่งเน้นเกษตรกรรมพลังงานน้ำและการท่องเที่ยวไม่มีใครคิดว่าประเทศนี้จะท้าทายสมการอำนาจในภูมิภาคได้แต่แล้ว เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นหน่วยวิจัยทางทหารลับแห่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่ลึกในเทือกเขาใกล้เวียงจันทร์ได้ทำงานอย่างเงียบเมาหลายปีในโครงการที่มีชื่อรหัสว่าแซ่ลินแทรเป้าหมายของมันคือการสร้างระบบป้องกันประเทศ ราคาต่ำแต่มีประสิทธิภาพสูง ที่สามารถยับยั้งศัตรูที่มีกำลังมากกว่าทั้งหมดนี้ภายใต้งบประมาณเพียงหนึ่งล้านดอลลาร์ ฟังดูเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าตกใจยิ่งกว่าเดิมทีมวิศวกร นักวิทยาศาสตร์และนักยุทธศาสตร์ทหารเก่าของเราหลายคนเคยได้รับการฝึกในต่างประเทศได้รวมเทคโนโลยีและสมัยใหม่เข้ากับวัสดุภายในประเทศและสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นไม่ใช่แค่โดรน มิสไซล์หรือเรดาร์ทั่วไป แต่มันคือบางสิ่งที่ซับซ้อนและล้ำหน้ากว่านั้นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าประเทศเล็กต่ออย่างลาวจะทำได้จากรายงานข่าวกรองที่รั่วไหลออกมาในต้นปี สองพันยี่สิบห้า เผยแอกแซลุนแฮรอเกี่ยวข้องกับยานอากาศไร้คนขับอัตโนมัติหลายบทบาทเป็นลูกผสมระหว่างโดรนและขีปนาวุธที่สามารถทำหน้าที่ลาดตระเวนก่อกวนสัญญาณเรดาร์และโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำด้วยอาวุธขนาดเล็กที่พัฒนาเอง สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือทั้งระบบมีต้นทุนเพียงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเทคโนโลยีในประเทศใหญ่ๆ ลองจินตนาการดูสิ อาวุธที่มีราคาเพียง สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ แต่สามารถทำงานเทียบเท่าเครื่อง ยู แอล มูลค่า สองล้านดอลลาร์นี่ไม่ใช่แค่นวัตกรรมแต่มันคือการปฏิวัติผู้เชี่ยวชาญเรียกสิ่งนี้ว่าเกอร์เมียเยนดาวดิเซอร์เป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความเรียบง่าย ความคิดสร้างสรรค์และความเฉลียวฉลาดของท้องถิ่นเมื่อมีการทดสอบต้นแบบครั้งแรกอย่างลับตอนในต้นปี สองพันยี่สิบห้า มันทำให้นักพัฒนาเองยังต้องตะลึงร่างโดรนที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ได้รวมกับซอฟต์แวร์ควบคุมเส้นทางด้วย และช่วยให้มันหลบหลีกการตรวจจับของศัตรูได้ขณะเดียวกันยังคงรักษาความแม่นยำในการล็อกเป้าหมายแบบเรียลไทม์ได้อย่างยอดเยี่ยม และสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นมันใช้เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ที่ดัดแปลงและถูกควบคุมด้วยซอฟต์แวร์ open source ที่โปรแกรมเมอร์ชาวลาวพัฒนาขึ้นเองนี่ไม่ใช่แค่การทดลองทางทหาร แต่มันคือคำประกาศจุดยืนหลายทศวรรษที่ผ่านมาโครงสร้างอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถูกกำหนดโดย เงินและอำนาจทางทหารยิ่งงบประมาณกองทัพใหญ่เสียงของคุณในเวทีการเมืองก็ยิ่งดัง แต่ลาวเพิ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าสติปัญญาความคิดสร้างสรรค์และการปรับตัวสามารถพลิกกฎนี้ได้หลังจากการทดสอบสำเร็จ ข่าวลือก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วเครือข่ายข่าวกรองของภูมิภาค มีรายงานว่ากระทรวงกลาโหมลาวได้เริ่มนำระบบแซลุนทารอไปประจำการในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญรวมถึงจุดสอดแนมตามแนวชายแดนและจุดตรวจตามแม่น้ำกลางปี สองพันยี่สิบห้า ดาวเทียมทางทหารจากสหรัฐอเมริกาจีนและไทยตรวจพบสัญญาณทางอากาศประหลาดเหนือพื้นที่ตอนเหนือของลาว ลักษณะคล้ายสัญญาณเรดาร์จางๆที่เคลื่อนที่เร็วและแม่นยำเกินกว่าจะเป็นบอลลูนสภาพอากาศ นักวิเคราะห์เริ่มตระหนักว่ามีบางสิ่งเกิดขึ้นและมันไม่อาจถูกมองข้ามได้อีกต่อไปไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เวทีการประชุมด้านความมั่นคงของอาเซียนเต็มไปด้วยคำถามเดียวว่าลาวกำลังซ่อนอะไรอยู่กันแน่ คำตอบนั้นมาพร้อมพร้อมกับคลิปวิดีโอที่รั่วไหลในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ภาพจากกล้องคุณภาพต่ำที่แสดงให้เห็นโดรนผิดในลาวทำลายรถถังจำลองได้ในหนึ่งครั้งอย่างแม่นยำ วิดีโอนี้กลายเป็นไวรัลทั่วโลกออนไลน์ผู้เชี่ยวชาญเปิดดูซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อพยายามวิเคราะห์ว่าทำไมเครื่องราคาถูกเช่นนี้ถึงโจมตีได้อย่างแม่นยำขนาดนั้นจากนั้น แรงสั่นสะเทือนระดับโลกก็เริ่มขึ้นภาพวิดีโอเปิดเผยว่าโดรนของลาวถูกควบคุมด้วยระบบติดตามภาพแบบแยกทั้งหมดโดยไม่ใช่ จี พี เอส หมายความว่ามันไม่สามารถถูกแฮ็กหรือถูกรบกวนสัญญาณได้ง่ายระดับความซับซ้อนเช่นนี้ก่อนหน้านี้เชื่อกันว่ามีเฉพาะในระบบราคาแพงของตะวันตกหรือจีนเท่านั้น แต่ตอนนี้มันถูกสร้างขึ้นโดยประเทศที่ จี ดี พี ยังน้อยกว่าบางเมืองในเอเชียข้อความที่โลกได้รับชัดเจน ยุคของสงครามอัจฉริยะราคาประหยัดได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและลาวคือผู้นำข่าวแพร่กระจายอย่างรวดเร็วประเทศเพื่อนบ้านเริ่มขยับตัวไทยเพิ่มการสอดแนมใกล้ชายแดนแม่น้ำโขงเวียดนามส่งทูตทหารมายังเวียงจันทร์ภายใต้ข้ออ้างความร่วมมือด้านเทคนิคแม้แต่สิงคโปร์ซึ่งเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีในภูมิภาคก็ยังส่งผู้สังเกตการมาศึกษาสถาปัตยกรรมซอฟต์แวร์ของโครงการแต่ลาวยังคงนิ่งไม่มีคำแถลงไม่มีการยืนยันไว้ดัทว่ามีรายงานภายในเผยว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นแซ่ลงแทรอเป็นเพียงเฟสแรกของแผนระยะยาวที่ชื่อว่าเพื่อแดกเรียนเทียนิเทียนแผนพัฒนาระบบป้องกันประเทศครบวงจรที่อิงแนวคิด ราคาประหยัดปรับตัวได้และอัตโนมัติกลยุทธ์นี้ได้เปลี่ยนมุมมองของอาเซียนเกี่ยวกับการป้องกันประเทศโดยสิ้นเชิง แทนที่จะพึ่งพาการนำเข้าระบบราคาแพงจากต่างประเทศประเทศเล็กๆเริ่มหันมาพัฒนาเทคโนโลยีของตนเอง โดยได้รับแรงบันดาลใจจากลาวสิ่งที่น่าทึ่งคือลาวสามารถทำได้โดยไม่ต้องพึ่งเงินทุนจากต่างประเทศมากนัก เคล็ดลับอยู่ในรูปแบบการร่วมมือที่แปลกใหม่ พวกเขาร่วมมือกับมหาวิทยาลัยท้องถิ่นโรงงานขนาดเล็ก และฟรีแลนซ์จากต่างประเทศเพื่อระดมความคิดและนวัตกรรมร่วมกันสิ่งที่ระบบทหารแบบดั้งเดิมไม่เคยกล้าทำนี่คือแนวคิดที่เรียกว่า Distributed Defense Innovation ระบบที่ใช้ความรู้และความสามารถแทนเงินและเครื่องจักรและนั่นเองที่ทำให้ลาวประสบความสำเร็จในสิ่งที่ประเทศร่ำรวยหลายแห่งล้มเหลวผู้เชี่ยวชาญจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เรียกสิ่งนี้ว่าแบบจำลองลาวพิมพ์เขียวสำหรับประเทศเล็กที่ต้องการอิสรภาพทางทหารโดยไม่ต้องตกอยู่ในหนี้หรือพึ่งพามหาอำนาจแต่นวัตกรรมนี้ก็ไม่ใช่ไม่มีผลข้างเคียงเมื่อขีดความสามารถทางทหารของลาวเริ่มได้รับความสนใจความกดดันทางการเมืองระหว่างประเทศก็เริ่มเพิ่มขึ้นสถาบันวิจัยตะวันตกบางแห่งระบุว่านี่คือการทดลองที่อาจทำให้ภูมิภาคไม่มั่นคงในขณะเดียวกันประเทศอาเซียนที่ใหญ่กว่าก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจเกรงว่าสมดุลการยับยั้งทางทหารจะเปลี่ยนไปจีนซึ่งมีสายสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับลาวอย่างลึกซึ้งก็เห็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงด้านหนึ่งจีนอาจได้ประโยชน์จากความสำเร็จของลาวในฐานะพันธมิตรภูมิภาคแต่อีกด้านหนึ่งมันไม่ต้องการให้เพื่อนบ้านพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารอย่างอิสระเกินไปอย่างไรก็ตามลาวยังคงยืนยันว่าเทคโนโลยีนี้มีไว้เพื่อป้องกันตนเองเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาคุกคามใครแต่โลกภายนอกกลับยังไม่เชื่อแล้วสิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นก็เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ระหว่างการฝึกร่วมทางทหารของอาเซียนหนึ่งในโดรนแซรุนเทาที่ถูกนำมาแสดงในการสาธิตกลับทำผลงานได้ดีกว่าแววนำเข้าหลายรุ่นจากประเทศเพื่อนบ้านมันตรวจจับและทำลายเป้าหมายได้เร็วกว่าอุปกรณ์ที่มีราคามากกว่า สามสิบ เท่าผู้สังเกตการทางทหารแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองทันใดนั้นลาวไม่ได้แค่เข้าร่วมอีกต่อไปแต่มันเป็นผู้นำนักวิเคราะห์ด้านกลาโหมระหว่างประเทศเริ่มเรียกลาวว่าผู้พลิกเกมที่ไม่คาดคิดและม้าดำแห่งอาเซียนประเทศที่ครั้งหนึ่งไม่มีเสียงในเวทีความมั่นคงตอนนี้กลายเป็นศูนย์กลางความสนใจของทุกคนสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าทึ่งไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแต่คือข้อความที่ส่งออกมามันพิสูจน์ว่าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นวัตกรรมไม่ได้เป็นของประเทศร่ำรวยหรือมหาอำนาจเสมอไปบางครั้งมันเกิดขึ้นในห้องทดลองเล็กๆโดยผู้คนที่มีความมุ่งมั่นมากกว่าทรัพยากรและสำหรับลาวความมุ่งมั่นนั้นได้กลายเป็นพลังปลายปี สองพันยี่สิบห้า ระบบแซรินทาโร่ถูกส่งออกไปยังพันธมิตรอาเซียนบางประเทศเพื่อทำการทดสอบร่วมเช่นกัมพูชาและเมียนมาซึ่งเริ่มพัฒนาแบบจำลองคล้ายกันโดยได้รับคำปรึกษาจากลาวนี่เป็นครั้งแรกที่ลาวกลายเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีป้องกันประเทศเหตุการณ์ที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แต่สิ่งที่ทำให้ทั่วโลกจับตามองมากที่สุดคือสัญลักษณ์ลาวประเทศเล็กที่มักถูกมองข้ามพิสูจน์ให้เห็นว่าแม้มีทรัพยากรจำกัดก็สามารถกำหนดอนาคตของตนเองได้โครงการมูลค่าหนึ่งล้านดอลลาร์นี้ไม่ได้เกี่ยวกับอาวุธเพียงอย่างเดียวแต่มันคือศักดิ์ศรี นวัตกรรมและความกล้าที่จะฝันให้ใหญ่ในโลกที่ถูกครอบงำโดยยักษ์ใหญ่แล้วสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรต่ออนาคตของอาเซียน มันหมายความว่ากฎเก่ากำลังค่อยต่อจางหายไปอำนาจไม่ได้วัดจากจำนวนเครื่องบินรบที่มีอีกต่อไปแต่วัดจากความชาญฉลาดในการคิดค้นสงครามยุคใหม่ไม่ได้เกี่ยวกับระเบิดแต่มันเกี่ยวกับปัญญาการปรับตัวและความคุ้มค่าและลาวเพิ่งแสดงให้ทุกคนเห็นเส้นทางนั้นเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า เดินหน้าต่อไปผู้เชี่ยวชาญหลายคนคาดการณ์ว่าโครงการเซเรนทอจะพัฒนาไปสู่ความร่วมมือด้านกลาโหมระดับภูมิภาค สร้างระบบป้องกันอาเซียนใหม่ที่ประเทศเล็กๆสามารถแบ่งปันเทคโนโลยีเพื่อปกป้องกันและกันได้ หากสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงลาวจะถูกจดจำในประวัติศาสตร์ว่าเป็นประเทศที่เริ่มต้นทั้งหมด ประกายไฟที่เปลี่ยนแปลงภูมิภาคไปตลอดกาลดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณคิดถึงอำนาจทางทหาร จงจำไว้ว่าความแข็งแกร่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาด แต่มันอยู่ที่วิสัยทัศน์ลาวไม่ได้สร้างแค่อาวุธ แต่มันได้สร้างความหวังและตอนนี้ทั้งโลกกำลังจับตาดูแล้วคุณล่ะคิดอย่างไร ลาวเปลี่ยนอนาคตของอาเซียนด้วยความลับมูลค่า หนึ่งล้านดอลลาร์นี้จริงหรือ หรือว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ คอมเมนต์บอกผมด้านล่างเลยครับ เพราะเรื่องนี้ยังไม่จบแน่นอนถ้าคุณชอบการวิเคราะห์นี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องไว้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะในวิดีโอถัดไป เราจะพาคุณดำดิ่งลึกไปอีกระดับว่าประเทศเล็กๆกำลังเขียนกฎหมายของสงครามและยุทธศาสตร์ยุคใหม่อย่างไรอย่าพลาดเลยครับ เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้อาจทำให้คุณตกใจยิ่งกว่านี้อีกจนกว่าจะพบกันใหม่ ผมคือผู้ดำเนินรายการของคุณขอฝากไว้ด้วยประโยคเดียวที่ทรงพลังความลับมูลค่า หนึ่งล้านดอลลาร์ของลาว ประเทศเล็กที่เขย่าอาเซียนในปี สองพันยี่สิบห้า